สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันในรายการพลิกตำราสู้นะคะ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรดาเถ้าแก่จากทั่วฟ้าเมืองไทย และไปเรียนรู้กลยุทธ์ในการบริหารงานต่างๆของเถ้าแก่เหล่านั้น เพื่อให้คุณผู้ชมนำมาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง เพื่อฝ่าฟันกันไปในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ พลิกตำราสู้ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่เยาวราชค่ะ ไปติดตามเรื่องราวของเถ้าแก่ท่านหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเถ้าแก่ท่านนี้ค่ะ ได้มีการนำเอานวัตกรรมมาเพิ่มคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง สร้างความน่าสนใจและก็ความแปลกใหม่เป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วเชื่อค่ะว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบความจำเจค่ะ มาติดตามพลิกตำราสู้ในตอนหนูรี่เกาลัดเกล็ดหิมะ ทางเลือกใหม่ของคนชอบเกาลัดค่ะ
คนเราไม่ควรยอมแพ้อะไรง่ายๆนะฮะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง และส่วนข้อที่สองนะครับที่สำคัญก็คือว่า คุณต้องใช้ภูมิปัญญาที่คุณมีอยู่แล้วอะ ผมว่าในที่นี้ต้องพูดถึงว่าทุกๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะตัวผมคนเดียว ในกรณีผมเนี่ยผมก็ใช้ความชำนาญตรงนี้ ขึ้นมาสร้างสรรค์ อยากจะเชิญชวนชาวไทยทุกคนนะสร้าง สร้างวัฒนนวัตกรรมของตัวเองขึ้นมาโดยการใช้ภูมิปัญญาที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยนะ
ความน่าสนใจของหนูรี่เกาลัดเกล็ดหิมะนะคะ ก็เป็นแนวความคิดของคุณบุญชัยเกษมบุญชัยค่ะ ซึ่งก็เป็นการต่อยอดแนวความคิดที่แปลกแตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ เกาลัดตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ก็จะมีการคั่วในกระทะร้อนๆพร้อมกับทราย แล้วก็มักจะรับประทานกันในช่วงที่ร้อนๆด้วยถึงจะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ แตกต่างจากหนูรี่เกาลัดเกล็ดหิมะนะคะ ที่มีการใช้ความเย็นดึงความอร่อยจากเกาลัดออกมาได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายรสชาติให้ลิ้มลองด้วยนะคะ เหมาะกับช่วงหน้าร้อนในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญค่ะสามารถเก็บได้นานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะ มาติดตามกันนะคะ เรื่องราวของหนูรี่เกาลัดเกล็ดหิมะในช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ